มาถึงคิวน้องคนเล็กนะคะ แห่งวง pixxie กันบ้างค่ะ น้องอิงโกะนั่นเอง มาค่ะเดี๋ยวพี่หมอออยนะคะ จะมาวิเคราะห์ใบหน้าที่มีความน่ารักนะคะ ของน้องให้ฟังกัน สาวน้อยคนนี้นะคะ มีความหน้าเด็กเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นสาวมีแก้มนั่นเองนะคะ แล้วก็มีสัดส่วนบริเวณความยาวจมูกนะคะ พอๆกับหน้าผากนะแล้วก็บริเวณด้านล่างแม้ว่าช่วงคางเวลาที่ยิ้มเนี่ยมันจะมีความแบบยาวลงมาเยอะนิดนึงนะคะ เป็นสาวที่ดวงตาเรียวเล็กนะคะ มีความแบบสองชั้นเล็กๆนะเบาๆยิ้มแล้วก็มีความน่ารักค่ะ คิ้วนี่ก็คือตรงนะคะโค้งไปตามรูปตาเลยนะ รูปจมูกนะคะ มีความแบบโด่งเบาๆนะ แต่ว่ามีเนื้อนะคะ ตรงปลายค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เวลายิ้มนะคะ ปากก็จะแบบบางนะคะ บนล่างเลยปากบนนี่ก็แทบจะแบบหายไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนยิ้มสวยยิ้มน่ารักมากนะ ยิ้มเสร็จก็จะแบบมีร่องให้เห็นเบาๆนะคะ โครงหน้าเนี่ยก็มีความเรียวลงมาบริเวณโหนกแก้มค่อนข้างชัดนะ แล้วก็กรอบหน้านะคะที่คมแล้วก็แบบยาวลงมาเป็นรูปคางนั่นเองค่ะ น้องก็มีความเป็นบุคลิกน่ารักเด็กๆนะ ดูแล้วก็แบบน่ารักสมวัยมากๆเลยทีเดียวค่ะโดยเห็นต่างกันยังไงคะให้กำลังใจน้องอิงโก